อยู่เทื่อ
มันตื่นได้อยู่พักมันหลายทั้งนี้อันนี้บ่ค่อยปานใด
สวัสดีครับ วันนี้
สวัสดีครับผม
บ่าวอ๊อฟไปใส่กุ้งมาครับ เดี๋ยวครับ ลองเบิ่งครับ
โอ้ได้อยู่ ได้อยู่
ว่าใส่ทางละเอียดนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาหากินขามทินพี่น้อง
กุ้งตัวใหญ่อยู่นี่ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
บ่าวอ๊อฟคนผู้ฮ้ายหากินหมานข้ามเขตข้ามถิ่นมาหากินทางอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อนี่พี่น้อง
ได้อยู่มื้อนี้
มาใส่ไซกุ้งนะคะ
ข้ามจังหวัดมาไกลอยู่
มาอยู่บ้านอันแม่สำบ้านพ่อปู่แม่ย่าน้องออเดนะคะ
ตัวใหญ่อยู่เด้เนาะ
บ้านบ่าวแจ็ค
เหี่ยบ่เบิดมัน
พอเด็กก้อยอยู่ครับนี่
กุ้งบ่นี่ มันบ่เข้าหลายมันเลยเหี่ยได้หลายได้หลาย
จะ ตัวดำๆกว่าทาง
อันหมู่บ้านว่ามันใส่คนละอันนี้เนาะ
คุณเนาะ
น้ำใสกุ้งมันเลยดำ
นี่นะ
ไปใส่ทดลองหา
ใส่ซาวพี่น้อง
ใส่แบบว่าใส่กระจายแยกไซไปเบิ่งแล้วมันมีหลายห้วยหลายคลองจั่งซี้แหมค่ะ แล้วเราก็สิเบิ่งว่า คลองใดมันถูกจั่งซี้เนาะ แล้วเราก็จั่งไปซ้ำ
นี่ นี่ครับ
มื้อแลงยังไม่ซ้ำมื้อแลง
นี่ คลองนี้ถูกอยู่
ร่วมกันหลายๆหลังก็สิได้หลายครับ
ไซซิ่งพี่น้อง เอาไซซิ่งมาใส่ทางอำเภอสุวรรณภูมินะคะ
เขาตำอยู่ดอกเขากินง่ายอยู่
กุ้งคือตัวใหญ่คักแท้ โอ้มีฮอดกล้ามนี่ตัวนี้ไหม เห็นว่ามันจะเป็นกล้าม
โอ้นี่ครับ
ตัวแดงๆมีกล้าม
นี่
อ่า
เป็นตาหลายอยู่ดอกกุ้งทางนี่แต่เราบ่ทันได้รู้จักห้วยซื่อเนาะ
ท่านได้หูจักจุดครับ
เมื่อวานนี่ไปใส่อยู่ใน
ก็ยังหูมอง
หมองมีบ่มีมาท่านหูแล้ว
สระ ใน ห้วย หม้องหนึ่งบ่ถูกพี่น้องมื้อนี้ไปอีกทางหนึ่งนี่ได้มาอยู่นี่ค่ะ
หลายหลังไปก็ได้เนาะ
แต่ว่าหอยหยังนี่มีหอยเพิ่นหอยลายหลาย
หอยยาว จักว่าซื้อหยังดอกเขียนหน่วยยาวก็เอิ้น
หอยหยังบุ
หอยกับหลายเลยของเขาไปใส่
ลูกอยู่หมอง
ไปงมหอยบ่ว่าจะ
เห็นแต่ไปงมอยู่เลย
มีหอยเล็บม้าพร้อมเด้พี่น้อง
ไป งานครับ
ทางนี้จัง
มันหกอยู่บ่
ตัวน้อยทางนี้
เป็นจั่งใดบ่ออบ
หม้องหากินหลายอยู่ทางนี้ก็เลย
หม้องหากินหลายมักบ่ทางนี้
คืออยู่
บ่ต้องกลับดอกติเนาะ
<laughs> มักแล้ว
บ่มีผู้หากินแบบนี้เด้
นี่คนมัก
บ่าวอ๊อฟเอ้ย
คนมักหากินเนาะก็สิมักหม้องจั่งซี้ล่ะแม่สำ
แม่น แม่น
หวยหลายนะครับ
เนาะ มีน้ำมี
มีห้วย
นี่หลายเด้
มีหม้องหา
มีเสียวมีเสียว
น้ำผึ้งพร้อมเนาะ
ลำเสียว
ว้าว
จ้ะลำห้วยเสียวทั้งมันก็บ่ไกลบ้านเนาะแม่
อืมอยู่ก็อยู่ใกล้ๆนี่
ทางพู้นกว่าเราสิฮอด ไปฮอดห้วยฮอดเซิน้นี่เราอยู่ไกลบ้านขนาดเลยนะ
โอ พุ่น ได้หลายแล้วบัดนี้
ทางใต้ยังถืกอยู่
กุ้งเห็นไหมกุ้งเต้นกุ้งเต้น
โอ้
ไปใส่10 หลัง
ออเดเบิ่งนะออฟได้กุ้ง
กุ้งเต้น
ออเดสวัสดีครับลูก
นี่มันถืกใส่หน่อยครับ
สะพานแรกนี่ เด็กบ่ฝรั่งบ่
ถืกเป็นบางหลังบางหลังก็บ่ถืกเลยแม่บ่เข้าเลย
สมาชิกใหญ่ชื่อหยังลูก
มันเป็นผักหลายที่ดูอันแหนแหนมันบ่เปลี่ยนปานใด
อืม
แต่ว่าหม้องมันเป็นเปลี่ยนมันถืกอยู่หม้อง
ดี
มีปลาพร้อม
อืม
โอ้อันเนี้ย
โอ้อันเนี้ย
ถือหลาย
ถูกหลายใช่ไหม
ติดอยู่ กุ้งเป็นกำพุ่น
กุ้งกล้าม อืมอืม
ว่ากินเงี้ยหลายสิได้เรียกอยู่ดอก
ตัวใหญ่อยู่ครับ
มีหวีมาแล้วแม่ ล้างใส่
ไปล้างใส่ตะแกรง
ตะแกรงตะกร้าก็ได้ดอก
แนวซ้อนเอาเลย
ตะแกรงมันมีอยู่ มีตะแกรงอยู่นี่
ตอนนั้นเป็นสีแดงๆนี่บ่เจอ อืม
นี่กามมันออก
เป็นคือจั่งกุ้งพวกกุ้งก้ามกรามจั่งซี้เนาะ
อืม
คือกุ้ง crayfish จั่งซี้แหม
<laughs>
เนาะมีกล้ามพร้อมเอ้าแต่สมัยแต่กี้อั่นที่ตาแดงเลาใส่ ก็มีกล้ามแบบนี้เดะล่ะแม่แม่นบ่
แม่นกุ้งอยู่ฝายใหญ่มันมีกาม
เคยเห็นอยู่แถวบ้านเราก็มีคือกันพี่
มันโดน น้ำ
ใส่ตะแกรงจั่งซี้ก็ได้ดอก
แจ็ค
เราเอาน้ำใส่แล้วลิ้นหอยมันสิอยู่ก้นกะละมังบ่ได้เรียก
เดี๋ยวให้ยายล้ำเฮ็ดนะคะ ให้ยายล้ำลอง
บ่ได้เรียกยาก
ได้หลายเติบอยู่ พอกินอยู่
นี่ตำอยู่ดอก
ได้กินสดๆบัดนี้ล่ะแม่
กินสดๆอยู่
เด้
กุ้งเต้น
โอ้
โอ้นี่ก็ถือหลายอยู่
นี่ หลังนี้แฮ่งได้หลาย
ยังว่าทางใต้ ตอนที่ไปใส่ถือประมาณ10กว่าหลัง เนี่ยซึ่งอยู่ทางใต้
แดงจักไปซ้ำ
มื้ออื่น
ของมันถือ
มื้อแลงนี่
โอ้ได้หลายเติบอยู่บ่ได้กินกุ้งเต้นอยู่นี่
จะไปซ้ำหม้องที่มันถูก
ตำกุ้ง
เนี่ย
เออ
ของนี่มันถืออยู่
บ่มีผู้ใส่แบบนี้เด้อ
เออจับจุดได้ก็สิบ่ได้ขายอยู่ติ
เอออีหลีแหละเนาะ
ใส่ทุกมื้อเนาะ อยู่นี่ล่ะออบหาใส่กุ้งขายอยู่ทางนี่ล่ะ <laughs>
โอ้ยหลายเลย
หลาย
แล้วง่ายพู้นแหล้วตำบักหุ่งขืนเผ็ดๆ
แม่ตำเด้อ
เอาไปใส่หน่อยบ่10หลังครับ
ให้ยายลำตำบักหุ่งสู่กินบัดนี้
ผมมองที่มันถือกอยู่ประมาณ10หลัง
เบิดแล้วไป
เดี๋ยว
โอ
มื้อนี่หลายกว่านี้เด้อบาดนี้
้ พี่น้อง
อื่นก็สิ
บ่ฮู้มองที่
ใส่ไปก่อน
หลายหลายแล้ว
ฮู้มอง
หมู่แล้ว
ค่ะ
แล้ว
ไว้ถือกจั่งไปซ้ำ
โอ้ได้กินพอกินเลยเนี่ยค่ะหมานอยู่นี่ล่ะคนผู้ให้หากินหมานบ่
โอ้ยโอ้ยแตก
เออพุ่นน่ะ
ทั้งหน้าจะลง
อุ้ยบักหอย บักหอยอีหยังเลยละยายลำ
จักบ่รู้ชื่อ <laughs> ไปเอิ้นแต่ว่าหอยยาวก็เห็นว่ายาว
ตอนแรกว่าคือบอกหอยคันบ่แม่น
บ่แม่นหอยคัน
บอกว่ามันกินได้อยู่ในไง
ได้อยู่ได้อยู่
เปลี่ยนใหม่แน่นี่
มันคือกันมันคือหอยจูบมัน
ไปล่าง
เมื่อวานน้องโชว์ซื้อยางมาให้หนึ่งถุงแล้วมียางใหม่อยู่
เปลี่ยนใหม่มันยืดมาแล้ว
อ้าวเดี๋ยวให้ยายล้ำล้างกุ้งก่อนพี่น้อง นี่ละล้างนี่ละแม่ใส่กะละมังตะกร้านี่ละอยู่โอ่งนี่มีน้ำอยู่ โอ้เปลี่ยนบรรยากาศกับหมาอยู่ตัวละเนาะมื้อแรกบ่ทันได้ฮู้หม้องมื้อแรกมื้อวานนี่บ่ได้นะคะ
ใส่นี่เลย
อืม เป็นไรจังได
บ่มีหวิงพี่น้อง ทุกเที่ยยายล้ำเพิ่นสิเอาหวิงแบบว่าเฮ็ดเนาะอันนี้เราเลยใช้ กระจาด ตะกร้าเอามาเฮ็ดก็ใช้ได้คือกันนะคะ เอาน้ำล้างกุ้งแล้วก็เทออกแล้วบัดนี้พวกหอยที่เป็นกับเศษหัวอาหารมันสิขอนก้น โอ้เช้ามื้อนี้วันแรงงานเด้ออบ เช้าวันที่1พฤษภาพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิไปใส่อีกบ่ได้หลายกว่านี้อยู่บ่
รู้จักหม้องเราเรื่องว่าคักอยู่
รู้จักหม้องแล้วเนาะก็สิได้ปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้อง
เด้ ก็อยู่ไผอยู่มันอยู่เด้
งามเด้ล่ะ โอ้นี่
เอ๊ะเห็นสิละเนาะ
เศษหอยก็สิอยู่ฝั่งนี้ก็สิตกตะกอนอยู่ก้นกะละมังเนาะ นี่กุ้งก็สิ
มันก็ล้างอีก
เอามาพี่แล้วเราสิไปล้างอีกหลายๆน้ำนะคะ
ไม่เปล่า
กุ้งนะกุ้งตัวแดงแท้เนาะน้ำเป็นสีหยังเหรอออบ
น้ำใส
น้ำใส
น้ำใสๆมีจอกแหนมีบัวแม่นบ่
กุ้งสีนี่แหละน้ำใส
น้ำใสคือโตขาว
น้ำขาวโอ้น้ำขุ่นกุ้งขาว เด้ล้างง่ายเด้แหละ อันขาวๆนี่คือตายสิได้บุ
แม่นมันตายทุกตรงสะพาน
เต้นดงเดงดงเดงเลย
เอ้ยตกลง
กินกุ้งเต้นนะเช้านี้เนาะ
อืม
ก้อยกุ้งเต้นกุ้งโคโยตี้พี่น้อง
ตัวใหญ่กุ้ง
ผลงานบ่าวอ๊อฟด้วยนี่ คนผู้ให้หากินหมานค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๊อฟเนี่ยเด้อ
ก็สมชื่ออยู่เด้ล่ะ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยววันนี้พาล่ามิ่มพี่น้อง
โอ้ มื้อนี้ช่วงบ่ายๆ สิพาไปเอาฮังมิ่มว่าซั่น
ไปใส่ไซพ้อไว้อยู่
พุ้นน่ะ ไปใส่ไซก็เห็นมิ่มไว้พร้อมพี่น้อง สิพาไปเอาน้ำผึ้ง เอามิ่มสดๆ มากิน
คลองน้ำมีหิน คือสิเป็นก้ามแบบนี้แหละ
อ๋อ แม่นอยู่บ่แม่สังเกตได้สิ
แม่น เออ เนี่ยมีหิน
เดี๋ยวเรามาคันมีหิน เป็นอันที่พี่แจ็คเพิ่นบอกว่าดินทรายแล้วก็สิต้องเป็นหินหินนี่ล่ะแม่
นั่นล่ะคือเฮาไปนี่
โอ้
อยู่แถวบ้านเฮาคันมีหินก็เป็นสินี่ เด้
งาม ไป ล้างเรียบร้อยพี่น้อง
วันนี้ก็มาเนี่ยครับ มาหากินต่างถิ่น จังได๋ก็คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บ่าวอ๊อฟคนมาหากินหมานครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่